มาดูภาพรวมพยากรณ์อากาศในช่วงนี้ สี่ห้า วันต่อจากนี้เนี่ยนะครับมาดูจุดที่หนักที่สุดของแต่ละวันกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากวันนี้หนักสุดจะเป็นช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับประมาณสักสี่โมงเย็นจะเห็นว่าจะมีทางภาคอีสานตอนกลางอีสานตอนล่างนะครับภาคเหนือตอนล่างภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกแถวนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดที่หนักที่สุดประมาณสักบ่ายสามสี่โมงเย็นนั่นเองครับส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ที่สิบสามจุดหนักสุดของวันพรุ่งนี้ก็คือนี่เลยนะครับภาคอีสานตอนกลางอีสานตอนบนรวมถึงภาคเหนือด้วยนะครับภาคเหนือจะเห็นว่านี่เลยนะครับตกเป็นบริเวณกว้างเลยนะครับตกหนักหลายพื้นที่หลายจังหวัดกันมากๆอันนี้คือวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับช่วงประมาณสักบ่ายโมงนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับวันจันทร์นั้นจะตกหนักอีกทีนึงก็คือนู่นเลยนะครับประมาณสัก ห้าหกโมงเย็นตกหนักแถวแถวอีสานตอนล่างนะครับอีสานตอนล่าง สามสี่ จังหวัดแถวนี้นะครับถือว่าได้น้ำเยอะกันเลยทีเดียวรวมถึงอีสานตอนกลางตอนบนนะครับแถวแถวที่ติดกับสปป.ลาวนี้ก็ถือว่าได้พอสมควรเหมือนกันนะครับรองลงมานะครับก็จะเป็นนู่นเลยนะครับทางภาคเหนือแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนนั่นเองครับอันนี้คือของวันจันทร์นะครับหนักสุดของวันจันทร์จะมีสองช่วงตามนี้และถ้าไปดูวันอังคารที่สิบสี่นะครับจะเห็นว่าจุดหนักสุดเนี่ยนะครับจะเป็นทั้งภาคกลางนะครับภาคเหนือถือว่าเป็นแนวยาวเลยนะครับลงมาทางภาคตะวันออกกันอีกด้วยนะครับครอบคลุมแบบว่าเกือบยี่สิบจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับเยอะกันมากๆนี่คือประมาณสักบ่ายสองของวันอังคารนั่นเองครับจุดหนักสุดของวันอังคารจะเป็นช่วงบ่ายสองแล้วนอกจากนี้วันอังคารช่วงหัวค่ำเนี่ยนะครับทางภาคอีสานตอนกลางตอนล่างโดยเฉพาะ สี่ห้า จังหวัดแถวนี้นะครับก็คือมุกดาหารนะครับมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ร้อยเอ็ดนะครับแถวนี้ถือว่าหนักสุดอีกรอบนึงของวันอังคารประมาณสักหนึ่งทุ่มนั่นเองครับและที่สำคัญกลางดึกวันอังคารนะครับก็คือประมาณนี้เลยนะครับประมาณสักตีหนึ่งของค่ำคืนวันอังคารจะตกหนักครอบคลุมหลายจังหวัดโดยเฉพาะภาคกลางนะครับภาคกลางคือพิจิตรนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนะครับชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองเนาะสุโขทัยแล้วก็จะมีทางอุทัยธานีกันอีกด้วยส่วนวันพุธที่สิบห้าเนี่ยนะครับจุดหนักสุดจะเป็นทางภาคเหนือนะครับครอบคลุมหลายจังหวัดกันมากๆทางภาคเหนือวันที่สิบห้าวันพุธประมาณสักบ่ายโมงพะเยาเชียงรายน่านนะครับลำปางแพร่อุตรดิตถ์ลำพูนเชียงใหม่แถบๆนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกครั้งตอนนี้จะพาทุกท่านไปดูคร่าวๆอีกสักสองวันกันก่อนนะครับและอย่างไรก็ตามในวันที่สิบห้าจุดหนักสุดยังมีอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือประมาณสักสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มของคืนวันพุธที่สิบห้าจะเห็นว่าครอบคลุมนะครับภาคอีสานหลายจังหวัดกันมากๆนะครับรวมไปถึงภาคกลางด้วยนะครับภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกถือว่าได้มากกว่าสิบจังหวัดเลยนะครับสิบเกือบยี่สิบจังหวัดกันเลยทีเดียวนี่คือค่ำคืนวันพุธนั่นเองครับส่วนวันพฤหัสที่สิบหกนั้นนะครับจะเป็นช่วงกลางดึกนะครับนู่นเลยนะครับประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งของคืนวันที่สิบหกนะครับนี่เลยนะครับทางภาคอีสานถือว่า ครอบคลุม สี่ห้า จังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับอีสานตอนบนขอนแก่นหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายจังหวัดเลยนะครับแถบนี้เตรียมรับในส่วนของคืนวันพฤหัสนั่นเองครับประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งนั่นเองครับส่วนวันศุกร์นั้นนะครับช่วงกลางดึกก็ถือว่าจะมีฝนมาอีกรอบหนึ่งนะครับกลางดึกวันศุกร์ประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับครอบคลุมแบบว่าทั้งภาคอีสานนะครับอีสานตอนกลางตอนล่างนะครับรวมถึงภาคกลางตอนล่างรวมไปที่ภาคตะวันออกตอนบนกันอีกด้วยนะครับถือว่าได้น้ำกันเยอะเลยทีเดียวนี่คือภาพรวมในช่วง ห้าหก วันต่อจากนี้นั่นเองนะครับ
จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
ต่อจากนี้มาดูเจาะทีละจังหวัดทีละเวลากันเลยนะครับอย่างเช้าวันนี้นะครับจะมีฝนโปรยปลายที่พิจิตรนะครับนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทพิษณุโลกกำแพงเพชรเพชรบูรณ์มีโปรยปลายเล็กน้อยรวมถึงภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกที่ชลบุรีระยองนะครับจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดและถ้ามาดูช่วงสายๆนิดนึงนะและตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงเป็นต้นไปก็ถือว่าฝนลดลงนะครับจะมีฝนเพิ่มขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นช่วงบ่ายนะครับโดยเฉพาะวันนี้ประมาณสักบ่ายสองเป็นต้นไปซึ่งหนักสุดของบ่ายสองเนี่ยนะครับทางภาคอีสานจะอยู่ที่สุรินทร์นะครับศรีสะเกษรวมถึงชัยภูมิแล้วก็ขอนแก่นส่วนพื้นที่รองลงมาของทางภาคอีสานก็คือจะเป็นทางสารคามนะครับโคราชตอนล่างนะครับบุรีรัมย์แล้วก็จะมีทางร้อยเอ็ดนิดนึงเหมือนกันนะครับหนองบัวลำพูจังหวัดเลยก็มีอยู่บ้างแล้วถ้าไปดูที่ภาคตะวันออกหนักสุดนะครับจะอยู่ที่จังหวัดตราดจันทบุรีระยองชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับรวมถึงปราจีนบุรีแล้วก็นครนายกกันอีกด้วยส่วนสระแก้วก็ถือว่าลดลงนิดหนึ่งนะครับแล้วถ้าไปดูที่ภาคกลางนะครับหนักสุดจะอยู่ทางเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็กาญจนบุรีสระบุรีส่วนที่ภาคเหนือหนักสุดจะเป็นทางพิษณุโลกนะครับแล้วก็จังหวัดตากรวมถึงอุตรดิตถ์นิดนึงเหมือนกันนะครับส่วนนอกนั้นก็จะเป็นฝนโปรยปลายเล็กน้อยเท่านั้นเองครับนอกจากนี้นะครับถ้าไปดูทางสปป.ลาวเองวันนี้เนี่ยนะครับประมาณสักบ่ายสองจะมีฝนมากที่สุดอยู่ที่เซกองนะครับสาละวันรวมถึงสุวรรณเขตคำม่วนแล้วก็จะเป็นทางเวียงจันทร์นะครับแล้วก็ไซสมบูรณ์กับเชียงขวางแต่ว่าก็ไม่ได้ครอบคลุมแบบว่าปูพรมนะครับจะหนักแค่บางหมู่บ้านเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีโปรยปลายนะครับก็คือทางบริคำไซแล้วก็จำปาสักกับอัตตปือกันอีกด้วยไปดูกันต่อในช่วงเย็นกันบ้างนะครับไล่ตั้งแต่บ่ายสามเนาะบ่ายสามสี่โมงเย็นเนี่ยนะครับยังเห็นว่ามีฝนโปรยปลายหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนั่นเองครับประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นยังมีฝนโปรยปลายทุกจังหวัดเลยนะครับทางภาคอีสานแต่ว่าจุดที่หนักสุดนั้นจะเป็นทางโคราชนะครับแล้วก็จะเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีรองลงมาก็คือจะเป็นทางบุรีรัมย์นะครับร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสารคามชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับสกลนครนครพนมเนาะแถวนี้บึงกาฬด้วยนะรวมถึงหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูและก็จังหวัดเลยบอกได้ว่าครอบคลุมทั้งภาคอีสานกันเลยทีเดียวแต่ว่าจะตกหนักแค่บางหมู่บ้านส่วนใหญ่จะโปรยปลายแล้วก็ในระดับปานกลางนั่นเองครับส่วนภาคตะวันออกนั้นหนักสุดนะครับจะอยู่ที่ฉะเชิงเทราชลบุรีสระแก้วนะครับแล้วก็จังหวัดตราดรองลงมาก็คือทางระยองจันทบุรีนะครับนครนายกปราจีนส่วนภาคกลางหนักสุดนั้นจะเป็นทางกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะโปรยปลายก็คือทางอุทัยธานีชัยนาทนะครับกรุงเทพปริมณฑลได้หมดเลยนะครับกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรีนะครับได้หมดเลยทีเดียวแต่ว่าโปรยปลายเล็กน้อยเท่านั้นนะครับลพบุรีสระบุรีก็ได้นะครับนครสวรรค์พิจิตรส่วนทางภาคเหนือหนักสุดจะเป็นทางพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดตากรองลงมาก็คือจะเป็นทางสุโขทัยจังหวัดแพร่จังหวัดน่านนะครับลำปางลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนั่นเองนะครับต่อจากนั้นถ้าไปดูช่วงหัวค่ำเนาะไล่ตั้งแต่หกโมงเย็นหนึ่งทุ่มสองทุ่มเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะตกทางภาคใต้นะครับภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันตกนะครับไล่ตั้งแต่เพชรบุรีราชบุรีนะครับขึ้นมาทางกาญจนบุรีรวมถึงนครปฐมสุพรรณบุรีกันอีกด้วยนะครับแล้วก็จะมีทางอุทัยธานีเล็กน้อยนครสวรรค์ชัยนาทแถบนี้นะครับลพบุรีก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับสิงห์บุรีอ่างทองเนาะก็โปรยปลายเล็กน้อยต่อจากนั้นเนี่ยนะครับไล่ตั้งแต่ช่วงดึกๆขึ้นไปนะสามทุ่มสี่ทุ่มก็ส่วนใหญ่แล้วก็ยังอยู่ที่ภาคกลางเหมือนเดิมเลยนะครับภาคกลางโดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลนะครับก็ถือว่ามีฝนโปรยปลายนะครับช่วงประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวจากนั้นนะครับค่ำคืนนี้ถ้าไปดูช่วงตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยนะครับฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกแล้วก็แถวแถวกรุงเทพปริมณฑลโดยเฉพาะจุดที่ติดกับทะเลนะครับตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่คือจะมีฝนที่ระยองนะครับชลบุรีฉะเชิงเทราสมุทรสงครามนะครับสมุทรสาครสมุทรปราการแถบนี้นะครับกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนะครับแถบนี้ถือว่ามีฝนโปรยปลายหลายเขตหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวนะครับนครนายกปราจีนสระแก้วแถวนี้ก็มีโปรยปลายชัยภูมิก็มีอยู่เล็กน้อยอุบลราชธานีก็มีอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะครับช่วงประมาณสักตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ของค่ำคืนนี้นั่นเองครับและถ้าไปดูช่วงเช้าเช้าวันพรุ่งนี้นะครับประมาณสักตีห้าเป็นต้นไปเนาะตีห้าหกโมงเช้าถือว่ายังมีอยู่แถวนู่นเลยนะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับโปรยปลายกรุงเทพปริมณฑลนะครับสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับก็ยังมีโปรยปลายและจะมีเพิ่มขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งจะเป็นช่วงบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับบ่ายโมงวันจันทร์ที่สิบสามจุดหนักสุดจะอยู่ที่อีสานนะครับก็คือทางชัยภูมิขอนแก่นนะครับหนองบัวลำพูจังหวัดเลยนี่คือจุดหนักสุดของทางภาคอีสานรองลงมานะครับก็จะเป็นทางโคราชตอนบนบุรีรัมย์ตอนบนนะครับสารคามแล้วก็รองลงไปอีกก็จะเป็นทางสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดนะครับกาฬสินธุ์ก็มีอยู่บ้างนะครับมุกดาหารก็มีโปรยปลายอุดรธานีก็มีโปรยปลายเหมือนกันครับส่วนทางภาคกลางหนักสุดจะเป็นทางเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็จะมีโปรยปลายเล็กน้อยนะครับที่พิจิตรนะครับกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีนครนายกนะครับข้ามมาที่ภาคตะวันออกเนาะปราจีนฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองก็มีโปรยปลายหนักสุดจะเป็นทางนี้เลยนะครับจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดส่วนทางภาคเหนือนั้นนะครับหนักสุดจะเป็นทางพิษณุโลกอุตรดิตถ์แล้วก็จังหวัดน่านรองลงมาจะเป็นทางพะเยาลำปางแพร่นะครับลำพูนก็มีอยู่บ้างนะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนมีโปรยปลายจังหวัดตากส่วนใหญ่จะเป็นที่ตอนล่างนะครับถือว่าหนักพอสมควรแล้วก็กาญจนบุรีก็ถือว่าฝนเยอะกันเลยนะครับทางฝั่งตะวันตกเนาะกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรีนั่นเองครับและถ้าไปดูกันต่อที่บ่ายสองนะครับบ่ายสองบ่ายสามก็ถือว่าฝนเพิ่มขึ้นกันอยู่ดีนะครับบ่ายสองบ่ายสามจนกระทั่งสี่โมงเย็นเนี่ยนะครับโปรยปลายแบบว่า ครอบคลุมแทบจะทั้งประเทศกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับอย่างทางภาคอีสานเองเนี่ยนะครับจุดหนักสุดจะเป็นทางบึงกาฬนะครับอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นนะครับรวมถึงยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษรองลงมาจะเป็นทางสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์โคราชชัยภูมิหนองบัวลำพูแล้วก็จังหวัดเลยหนองคายแถวนี้ก็มีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันนะครับส่วนทางภาคเหนือเนี่ยนะครับหนักสุดจะเป็นทางแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกจังหวัดตากนะครับรองลงมาจะเป็นทางเชียงรายพะเยาน่านจะมีโปรยปลายอยู่บ้างส่วนภาคกลางหนักสุดจะเป็นที่เพชรบูรณ์นะครับพิจิตรกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีแล้วก็รองลงมาที่กาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีนะครับส่วนกรุงเทพปริมณฑลก็มีฝนโปรยปลายนะครับชัยนาทลพบุรีสระบุรีกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสุพรรณอ่างทองสิงห์บุรีนะครับมีโปรยปลายแต่ว่าไม่ได้หนักอะไรนะแค่โปรยปลายเท่านั้นแล้วที่มาที่ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับหนักสุดจะเป็นทางจังหวัดตราดนะครับรองลงมาก็คือโปรยปลายแถวจันทบุรีระยองชลบุรีฉะเชิงเทราปราจีนนครนายกและก็สระแก้วนั่นเองครับส่วนทางสปปลาวนั้นนะครับจุดหนักสุดของสปปลาวจะอยู่ที่เซกองอัตตปือจำปาสักนะครับรองลงมาจะเป็นทางสาละวันโปรยปลายทางสุวรรณเขตคำม่วนนะครับบริคำไซไซสมบูรณ์นะครับเวียงจันทร์ไซบุรีอุดมคำไซหลวงพระบางนะครับเชียงขวางก็มีเล็กน้อยนะครับบ่อแก้วก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับส่วนช่วงเย็นๆช่วงหัวค่ำเนี่ยนะครับประมาณสักหกโมงเย็นเนาะหกโมงเย็นของวันจันทร์นะครับหกโมงเย็นวันจันทร์จุดหนักสุดจะอยู่ที่บึงกาฬนะครับทางอีสานเนาะจะเป็นบึงกาฬนครพนมนะครับมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรสุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีส่วนพื้นที่รองลงมานะครับก็คือสกลนครนะครับร้อยเอ็ดอันนี้จะเป็นประมาณสักห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนะครับแล้วก็จะมีโปรยปลายนะครับอยู่ทางบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับโคราชตอนล่างเนาะหนองคายนะครับอุดรธานีก็มีโปรยปลายอยู่บ้างส่วนทางภาคเหนือหนักสุดจะเป็นทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนนะครับสุโขทัยรองลงมาก็คือโปรยปลายที่พิษณุโลกอุตรดิตถ์แพร่น่านนะครับเชียงรายแล้วก็จะมีทางจังหวัดตากอยู่บ้างเหมือนกันครับส่วนภาคกลางเน้นหนักสุดจะเป็นทางกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีมากกว่านะครับภาคตะวันออกหนักสุดจะเป็นปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับระยองสระแก้วรองลงมาจะเป็นทางจันทบุรีตราดนะครับโปรยปลายนิดๆหน่อยๆนั่นเองครับจากนั้นถ้าไปดูช่วงหัวค่ำนะครับหนึ่งทุ่มสองทุ่มเนี่ยนะครับจะเป็นทางภาคตะวันออกกันมากกว่าเนาะหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มจะมีอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับปราจีนสระแก้วจันทบุรีนะครับจังหวัดตราดแถวๆนี้นั่นเองครับแล้วภาคเหนือก็คือทางแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่จากนั้นถ้าไปดูช่วงดึกๆนิดนึงนะครับสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยนะครับจะเห็นว่าจะมีฝนนะครับโดยเฉพาะภาคกลางตอนล่างเนาะจนไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งจุดหนักสุดจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลนะครับกรุงเทพปริมณฑลโดนทุกจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอยุธยา สุพรรณอ่างทองแล้วก็สิงห์บุรีนะครับได้กันหมดเลยทีเดียวแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะตกแถวๆที่ติดกับกรุงเทพนะครับติดกับกรุงเทพติดกับทะเลเนาะถือว่าหนักสุดจะเป็นแถวๆนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีข้ามมาทางชลบุรีฉะเชิงเทราอยู่บ้างเหมือนกันนะระยองก็โดนอยู่บ้างจันทบุรีตราดส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามเกาะต่างๆมากกว่านะครับราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ก็มีโปรยปลายหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวครับต่อจากนั้นนะครับค่ำคืนวันจันทร์ประมาณสักตีสองตีสามฝนจะซาลงนะครับฝนจะลดลงนิดนึงจนกระทั่งช่วงเช้านะครับเช้าวันอังคารก็ถือว่าจะมีโปรยปลายเพิ่มขึ้นเนาะช่วงสายๆก็คือนู่นเลยนะครับจะมีทางตอนบนนะครับที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูนะครับขอนแก่นแถวๆนี้เลยนะครับทางอีสานตอนบนก็ถือว่าได้เล็กน้อยนะครับได้เล็กน้อยแต่ว่าถ้าไปดูช่วงบ่ายนั้นฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับบ่ายวันอังคารเนี่ยนะครับประมาณสักช่วงบ่ายโมงเนาะจะเห็นว่านู่นเลยนะครับไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือยาวเป็นแถบเลยนะครับจนมาถึงภาคตะวันออกก็คือนี่เลยครับเชียงรายพะเยาน่านนะครับลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรนะครับส่วนใหญ่จุดหนักสุดจะเป็นแถบนี้นะครับรวมมาถึงนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนะครับลงมาทางนครนายกปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับนี่คือจะเป็นมาเป็นแถวเลยนะครับแถวแนวตั้งกันเลยทีเดียวนะแล้วก็รองลงมาเนาะก็คือทางกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่มีฝนพอสมควรนะครับก็คือทางบึงกาฬนะครับนครพนมแต่ว่าพื้นที่ที่แอดมินไม่ได้อ่านนั้นไม่ใช่ว่าไม่มีฝนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฝนโปรยปลายเล็กน้อยนะครับโปรยปลายเล็กน้อยจะได้แค่ไม่กี่หมู่บ้านนะครับแค่มีกี่หมู่บ้านที่จะตกในระดับปานกลางนั่นเองครับเพราะว่าถ้าหากทุกท่านดูแล้วนะครับจะเห็นว่าแต่ละจังหวัดจะกลายเป็นพื้นที่สีฟ้านะครับนั่นหมายความว่าตกโปรยปลายเล็กน้อยไม่ได้ถึงขั้นกับหนักมากมายนั่นเองครับและถ้าไปดูกันต่อนะครับช่วงบ่ายๆนิดนึงเนาะและตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามนะครับบ่ายสองบ่ายสามจนถึงสี่โมงเย็นโดยเฉพาะในช่วงบ่ายสามเนี่ยนะครับจุดหนักสุดเนาะทุกท่านมาดูแต่ละภาคกันนะครับอย่างภาคอีสานจุดหนักสุดเนี่ยนะครับประมาณสักบ่ายสามวันอังคารเนาะหนักสุดอยู่ที่บึงกาฬนะครับนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูด้วยนะครับกาฬสินธุ์แล้วก็จะเป็นทางโคราชชัยภูมินะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วพื้นที่รองลงมาก็คือทางขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนะครับแล้วก็มุกดาหารหนองคายก็มีอยู่นะครับและจังหวัดเลยก็มีอยู่บ้างเหมือนกันแล้วทางภาคเหนือเนี่ยนะครับหนักสุดจะเป็นทางพิษณุโลกอุตรดิตถ์แพร่น่านนะครับรองลงมาก็จะเป็นเชียงรายพะเยาลำปางนะครับสุโขทัยตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนนั่นเองนะครับแล้วภาคกลางจุดหนักสุดนั้นจะมีอยู่หลายจังหวัดเลยนะครับเพชรบูรณ์พิจิตรนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนะครับชัยนาทกาญจนบุรีนั่นเองนะครับส่วนพื้นที่อื่นๆจะเป็นพื้นที่โปรยปลายรองลงมาเนาะแต่ว่ากรุงเทพปริมณฑลก็ถือว่าเยอะกันเลยทีเดียวนะครับกรุงเทพปริมณฑลไล่จากกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนะครับถือว่าเยอะกันมากๆรวมถึงปทุมธานีนนทบุรีกันอีกด้วยนะครับ ส่วนอยุธยาสุพรรณนะครับอ่างทองกับสิงห์บุรีนั้นก็ถือว่ามีฝนโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแล้วก็ราชบุรีเพชรบุรีก็มีโปรยปลายส่วนภาคตะวันออกนั้นนะครับจะมีที่นครนายกนะครับฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนี่คือจุดหนักสุดนะครับรองลงมาจะเป็นปราจีนสระแก้วจันทบุรีตราดนะครับแล้วถ้าไปดูที่สปป.ลาวก็คือจะมีทางหลวงพระบางนะครับเชียงขวางเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสุวรรณเขตสารวันนะครับเซกองอัตตปือนี่คือจุดหนักสุดของสปป.ลาวของวันอังคารประมาณสักบ่ายสามนะครับส่วนที่อื่นๆนั้นก็จะเป็นฝนโปรยปลายเล็กน้อยกันมากกว่านั่นเองนะหลังจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงเย็นวันอังคารนะครับสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นนั้นนะครับจุดหนักสุดจะอยู่ที่ภาคอีสานตอนล่างโดยเฉพาะที่อุบลราชธานีอำนาจเจริญศรีสะเกษสุรินทร์นะครับร้อยเอ็ดยโสธรรองลงมาก็จะเป็นทางบุรีรัมย์โคราชชัยภูมิมหาสารคามนะครับกาฬสินธุ์มุกดาหารรวมถึงขอนแก่นหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายแล้วก็จังหวัดเลยนั่นเองครับส่วนทางสปป.ลาวนั้นเน้นหนักที่จำปาสักนะครับสารวันเซกองแล้วก็อัตตปือโดยเฉพาะจำปาสักถือว่าได้น้ำกันเยอะพอสมควรส่วนตอนบนจะเป็นฝนโปรยปลายนะครับไซบุรีนะครับหลวงพระบางเวียงจันทน์เนาะแล้วก็อุดมไซมีฝนโปรยปลายหลายเขตหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวครับแล้วทางภาคกลางของทางประเทศไทยเรานั้นนะครับก็ถือว่าฝนโปรยปลายครอบคลุมหลายจังหวัดกันมากๆนะครับหลายจังหวัดกันมากๆอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนะครับก็โปรยปลายนราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็ภาคตะวันออกก็คือปราจีนสระแก้วนะครับฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรีตราดนะครับก็มีฝนโปรยปลายต่อจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงหัวค่ำนะครับช่วงหัวค่ำก็ถือว่าอีสานได้ฝนเยอะพอสมควรนะครับหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยนะครับก็ยังตกแช่นะครับตกแช่ที่ภาคอีสานก็คือบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรอุบลนะครับศรีสะเกษสุรินทร์ร้อยเอ็ดนะครับสารคามแล้วก็กาฬสินธุ์ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าช่วงหัวค่ำวันอังคารนั้นจุดหนักสุดจะอยู่ที่อำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับสี่จังหวัดนี้จะกลายเป็นจุดที่หนักสุดของค่ำคืนวันอังคารนะครับทุกท่านย้ำนะครับว่าค่ำคืนวันอังคารอุบลนะครับยโสธรอำนาจเจริญร้อยเอ็ดศรีสะเกษแถวๆนี้นะครับถือว่าเป็นจุดหนักสุดของทางภาคอีสานกันเลยทีเดียวครับส่วนทางภาคเหนือนั้นนะครับหนักสุดจะเป็นทางแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่มากกว่านะครับแล้วก็ภาคตะวันออกหนักสุดที่สระแก้วจันทบุรีตราดนะครับส่วนทางสปป.ลาวเนาะหนักสุดจะเป็นทางคำม่วนนะครับสุวรรณเขตนี่คือช่วงประมาณช่วงหัวค่ำนะครับค่ำคืนวันอังคารนั่นเองต่อจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงดึกๆนิดนึงนะครับดึกๆของค่ำวันอังคารเนี่ยนะครับเห็นว่าสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับวันอังคารจุดหนักสุดจะขยับมาที่ภาคกลางแล้วนะครับภาคกลางกับภาคอีสานตอนบนเนาะอีสานตอนบนจะมีที่หนองบัวลำพูนะครับอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครรวมถึงจังหวัดเลยขอนแก่นด้วยนะครับกาฬสินธุ์ตอนบนนะครับแล้วก็จะมีที่โคราชชัยภูมิบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ศรีสะเกษตอนล่างกันอีกด้วยส่วนภาคกลางนะครับหนักสุดจะเป็นทางนครสวรรค์ลพบุรีนะครับสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทสระบุรีรวมถึงกรุงเทพปริมณฑลด้วยนะครับกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐม นนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสุพรรณอ่างทองสิงห์บุรีนะครับได้หมดเลยทีเดียวนี่คือช่วงกลางดึกวันอังคารนะครับกลางดึกวันอังคารและตั้งแต่สี่ทุ่มห้าทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีทางกาญจนบุรีนะครับราชบุรีเพชรบุรีลงไปทางภาคใต้ก็มีเหมือนกันนะครับปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับสระแก้วก็มีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงตีหนึ่งเนาะตีหนึ่งก็ยังหนักอยู่แถวภาคกลางกันเหมือนกันนะครับตีหนึ่งตีสองตีสามตกแช่ที่เดิมเลยนะครับภาคกลางตกแช่ที่เดิมถือว่าหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับตกแช่ตกนานแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นกับหนักมากนะจะเป็นแบบว่าตกโปรยปลายแล้วก็ตกหยุดตกหยุดประมาณนั้นนะครับจะมีแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นที่จะตกแช่ตกนานนั่นเองครับแล้วถ้ามาดูที่ภาคอีสานนะครับก็คือที่มีที่โคราชนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับยโสธรนี่คือจุดหนักสุดของทางภาคอีสานนะครับก็ถือว่าอีสานตอนล่างในช่วงนี้ถือว่าได้น้ำได้เนื้อกันเยอะเลยทีเดียวนะครับได้น้ำกันเยอะส่วนภาคตะวันออกนั้นนะครับจะเป็นทางปราจีนฉะเชิงเทราแล้วก็สระแก้วกันมากกว่านะครับต่อจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงเช้านะครับช่วงเช้าวันพุธเนาะตีสี่ตีห้าจนถึงหกโมงเช้าวันพุธจะเห็นว่าจุดหนักสุดนั้นจะอยู่ที่อีสานตอนล่างนะครับก็คือโคราชนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานียโสธรอำนาจเจริญแล้วรองลงมาเนี่ยนะครับจะมีที่ขอนแก่นเหมือนกันนะครับหนองบัวลำพูหนองคายอุบลนะครับอุดรนะอุดรขออภัยนะครับอุดรกับหนองคายเนาะจังหวัดเลยก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแล้วที่ภาคตะวันออกนั้นจะเป็นทางสระแก้วปราจีนฉะเชิงเทรานะครับจันทบุรีแล้วก็จะมีทางจังหวัดตราดเหมือนกันนะครับกรุงเทพปริมณฑลก็จะมีฝนโปรยปลายนะครับกรุงเทพปริมณฑลหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับโปรยปลายโดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดกับทะเลนะครับก็คือกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับสมุทรสงครามนครปฐมแถวแถวนี้เนาะพื้นที่ที่ติดกับทะเลแล้วก็ขอบขอบด้วยนะครับพื้นที่ใกล้เคียงตามนี้นั่นเองครับจากนั้นถ้าไปดูช่วงสายๆนะครับเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงก็ยังตกแถวๆที่เดิมเลยนะครับก็คือกรุงเทพปริมณฑลเนาะแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับระยองจันทบุรีตราดสระแก้วฉะเชิงเทราปราจีนโคราชบุรีรัมย์นะครับลงมาทางภาคอีสานตอนล่างก็ถือว่ายังมีตกอยู่นะตกต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ช่วงกลางดึกแล้วนะครับช่วงหัวค่ำของวันอังคารแล้วนะต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันพุธกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าได้น้ำอย่างที่แอดมินได้แจ้งไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับที่แอดมินบอกไว้ว่าประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับมันจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวที่ทะเลจีนใต้แล้วก็ข้ามมาที่เวียดนามมาลาวแล้วก็เข้ามาที่ประเทศไทยทำให้ช่วงนี้นะครับสามวันนี้มีฝนมากที่สุดนั่นเองนะครับว่าแล้วก็มาดูกันต่อเนาะอีสานตอนล่างนะครับก็คือสุรินทร์นะครับศรีสะเกษอุบลราชธานียโสธรร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนะครับแถวนี้ถือได้ฝนได้น้ำได้ฝนพอสมควรนะครับขอนแก่นหนองบัวลำพูจังหวัดเลยอุดรนะครับหนองคายก็มีฝนพอสมควรเชียงรายนะครับภาคเหนือเนาะเชียงรายพะเยาน่านก็มีเล็กน้อยต่อจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงสายนะครับช่วงสายวันพุธเนี่ยนะครับวันพุธที่สิบห้านู่นเลยนะครับสายถึงเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยนะครับจะตกหนักสุดที่ภาคเหนือนะครับก็คือเชียงรายพะเยาน่านนะครับลำปางแพร่อุตรดิตถ์รวมถึงแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนนะครับอันนี้ก็มีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันนะพิษณุโลกก็มีอยู่บ้างตากนะครับสุโขทัยก็มีอยู่บ้างเหมือนกันส่วนภาคอื่นๆนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฝนโปรยปลายเล็กน้อยนะครับในช่วงประมาณสักเที่ยงกับบ่ายโมงแต่ว่า ถ้าหากไปดูในช่วงบ่ายสองเนี่ยนะครับบ่ายสองจะฝนไปทางภาคอีสานแล้วนะครับบ่ายสองไปจนถึงสี่โมงเย็นเนาะนี่เลยนะครับอีสานจะตกที่บึงกาฬนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับอุดรธานีหนองคายแถบนี้นะครับหกเจ็ดจังหวัดแถบนี้ถือว่าหนักสุดสำหรับภาคอีสานประมาณสักสี่โมงเย็นของช่วงวันพุธนะครับวันพุธที่สิบห้า สี่โมงเย็นนะครับส่วนภาคเหนือนั้นยังมีโปรยปลายที่เชียงใหม่พะเยานะครับพิษณุโลกอุตรดิตถ์แพร่โดยรวมแล้วนะครับถือว่าทุกภาคนะครับทุกภาคจะมีฝนโปรยปลายช่วงวันพุธตอนเย็นนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงหัวค่ำกันบ้างนะครับห้าโมงเย็นหกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยนะครับนู่นเลยนะครับภาคอีสานตอนล่างกับภาคกลางเนาะก็เนี่ยนะครับจะมีที่อีสานตอนล่างที่ศรีสะเกษนะครับอุบลอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์โคราชชัยภูมิขอนแก่นสารคามนั่นเองนะครับส่วนตอนบนจะมีที่จังหวัดเลยหนองคายแล้วก็บึงกาฬมีอยู่บ้างนะครับนครพนมก็มีอยู่เล็กน้อยแล้วถ้ามาดูที่ภาคกลางหนักสุดจะอยู่ที่เพชรบูรณ์ตอนล่างนะครับลพบุรีสระบุรีชัยนาทนครสวรรค์นะครับแถบนี้ก็มีโปรยปลายหลายพื้นที่ภาคตะวันออกหนักสุดจะเป็นจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนั่นเองครับอันนี้จะเป็นช่วงหนึ่งทุ่มวันพุธนะครับหกโมงเย็นหนึ่งทุ่มนั่นเองนะครับและถ้าไปดูกันต่อช่วงหัวค่ำนิดนึงเนาะประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยนะครับวันพุธสามทุ่มสี่ทุ่มหนักสุดจะอยู่ที่ภาคอีสานนะครับก็คือไล่มาจากหนองคายอุดรนะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นสารคามชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์นะครับร้อยเอ็ดนี่ก็ถือว่าได้น้ำกันเยอะเลยทีเดียวนะครับครอบคลุมหลายจังหวัดกันมากๆรองลงมาจะเป็นทางสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับยโสธรอุบลก็มีอยู่เล็กน้อยนะครับบึงกาฬก็ได้นิดหน่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้ามาดูที่ภาคกลางเนี่ยนะครับหนักสุดจะเป็นทางเพชรบูรณ์พิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีนครนายกนะครับรวมถึงกรุงเทพปริมณฑลนะครับกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอยุธยานะครับสุพรรณก็ถือว่าได้กันหมดเลยทีเดียวนะครับกาญจนบุรีราชบุรีแถบนี้นะครับเพชรบุรีได้กันเหมือนกันภาคตะวันออกก็คือปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีระยองสระแก้วจันทบุรีตราดได้ทุกจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับและถ้าไปดูช่วงดึกๆนะครับไล่ตั้งแต่ห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยนะครับจะขยับไปอีกนิดนึงนะครับห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งจะขยับไปที่นี่เลยนะครับหนองคายจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรนะครับขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแถบนี้ได้กันหมดเลยทีเดียวนะครับโคราชตอนบนก็ยังได้ชัยภูมิก็มีโปรยปลายส่วนภาคเหนือนะครับหนักสุดจะเป็นทางพิษณุโลกสุโขทัยตากนะครับจังหวัดแพร่อุตรดิตถ์รองลงมาจะเป็นทางลำปางตอนล่างกับลำพูนส่วนภาคกลางหนักสุดจะเป็นทางกำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทรวมถึงสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีนะครับกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีส่วนกรุงเทพปริมณฑลจะมีฝนโปรยปลายนะครับก็คือกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับสมุทรสงครามนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอยุธยานะครับสุพรรณแถวนี้ก็มีโปรยปลายนั่นเองนะครับแล้วภาคตะวันออกก็คือจะมีทางปราจีนนครนายกฉะเชิงเทรานะครับชลบุรีระยองนี่ก็มีโปรยปลายอยู่หลายจังหวัดกันเหมือนกันนั่นเองครับจากนั้นนะครับไล่ตั้งแต่ตีสองเป็นต้นไปเนาะตีสองตีสามฝนจะซาลงแต่ว่าก็ยังมีโปรยปลายหลายพื้นที่นะครับจนกระทั่งประมาณสักตีห้านะครับตีห้าก็นู่นเลยนะครับไล่ไปที่ลำปางนะครับลำพูนแพร่ อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกนะครับกำแพงเพชรลงมาทางภาคกลางก็จะเป็นพิจิตรนะครับเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทนะครับลพบุรีแถวนี้ก็ยังมีอยู่นะส่วนภาคอีสานจะมีที่โคราชตอนบนนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษตอนล่างนะครับก็มีเหมือนกันชัยภูมิขอนแก่นหนองบัวลำพูจังหวัดเลยนะครับอุดรก็มีนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยหนองคายก็มีอยู่เล็กน้อยจากนั้นถ้าไปดูช่วงเช้าวันพฤหัสเนี่ยนะครับหกโมงเจ็ดโมงเป็นต้นไปเนาะยังมีอยู่ที่ภาคเหนือนะครับจนกระทั่งสิบโมงก็ถือว่าฝนลดลงอย่างชัดเจนแต่ว่าจะมีเพิ่มเข้ามาก็คือช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายอย่างช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยนะครับจะมีอยู่ที่ภาคเหนือนะครับก็คือทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับลำปางลำพูนนะครับแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับถือว่ามีฝนเยอะพอสมควรรองลงมาจะเป็นทางจังหวัดตากน่านพะเยาเชียงรายนั่นเองนะครับส่วนทางอีสานจะมีที่อุบลนะครับอำนาจเจริญยโสธรแถวนี้เริ่มจะมีโปรยปลายมาบ้างแล้วและทีนี้เนี่ยนะครับถ้าไปดูช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นจนกระทั่งประมาณสักหกโมงเย็นเนี่ยนะครับหนักสุดจะเป็นนู่นเลยนะครับหกโมงเย็นหนึ่งทุ่มเนาะหนักสุดจะเป็นทางภาคเหนือก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนนะครับเชียงรายแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ววันพฤหัสที่สิบหกเนี่ยนะครับมันจะหนักช่วงดึกกันมากกว่านะครับช่วงดึกไปดูกันนะครับประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มทุกท่านสังเกตภาพดีๆนะครับจะเห็นว่าสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยนะครับหนักสุดจะอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพูหนองคายแถวนี้คือจุดหนักสุดของทางภาคอีสานรองลงมาก็คือทางขอนแก่นนะครับชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์นะครับส่วนภาคกลางหนักสุดจะเป็นทางชัยนาทนะครับสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีภาคตะวันออกจะเป็นทางปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดนะครับและช่วงดึกๆวันพฤหัสที่สิบหกเนี่ยนะครับประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะครับทุกท่านจะเห็นว่าจุดหนักสุดจะอยู่ที่หนองคายนะครับอุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่นสี่จังหวัดนี้กลายเป็นจุดหนักสุดรองลงมาจะเป็นทางจังหวัดเลยส่วนภาคเหนือนั้นนะครับจะเป็นทางสุโขทัยจังหวัดแพร่กันมากกว่านะครับภาคกลางจะเป็นทางกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทนะครับรวมถึงกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนะครับกรุงเทพปริมณฑลก็ถือว่าได้ทุกจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเป็นฝนโปรยปลายกันมากกว่าส่วนใหญ่จะเป็นเน้นทางตามเกาะต่างๆเนาะจังหวัดที่ติดกับชายทะเลนะครับชลบุรีระยองนะครับก็มีเหมือนกันนะจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงตีสองตีสามตีสี่เนี่ยนะครับฝนก็จะลดลงนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ชลบุรีระยองกันมากกว่านะครับจนกระทั่งช่วงเช้าวันที่สิบเจ็ดก็ถือว่าฝนลดลงอย่างชัดเจนที่จะมีกันอีกครั้งจะเป็นช่วงเย็นๆช่วงหัวค่ำนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไว้นะครับว่าฝนหนักสุดช่วงนี้ก็คือจะเป็นวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับสิบเจ็ดจะลดลงนะครับสิบเจ็ดจะเพิ่มขึ้นกันอีกครั้งจะเป็นช่วงดึกกันมากกว่าเนาะช่วงดึกนะครับประมาณสักห้าทุ่มนะครับสี่ทุ่มห้าทุ่มของคืนวันที่สิบเจ็ดวันศุกร์นั้นนะครับครอบคลุมนะครับคือภาคกลางภาคอีสานนะครับอีสานก็คือไล่มาจากหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูนะครับขอนแก่นชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดนะครับสารคามสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีแถบนี้ได้กันหมดเลยทีเดียวส่วนภาคกลางนะครับจะมาที่กำแพงเพชรนะครับพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีนครนายกนะครับกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีแถบนี้นะครับกรุงเทพปริมณฑลได้หมดเหมือนกันนะครับสุพรรณนครอยุธยานะครับพระนครศรีอยุธยาเนาะปทุมธานีนนทบุรี กรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมได้หมดเลยทีเดียวนะครับโปรยปลายเล็กน้อยปราจีนนะครับสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดโดยเฉพาะตามเกาะต่างๆถือว่ามากที่สุดกันเลยทีเดียวครับต่อจากนั้นนะครับถ้าหากว่าเราไปดูช่วงเช้านะครับช่วงใกล้เช้าวันที่สิบแปดเนาะจะเห็นว่าประมาณสักตีสามตีสี่ฝนจะลดลงนะครับจนกระทั่งเช้าวันที่สิบแปดนั้นจะมีอยู่ตามเกาะต่างๆเท่านั้นเองนะครับตามเกาะถือว่ายังมีฝนอยู่บ้างแล้วช่วงสายๆก็จะลดลงเนาะเดี๋ยวทุกท่านนะครับมาติดตามการอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งที่ช่องจุดจูพยากรณ์ของเรากันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
จุดจูพยากรณ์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 